สวัสดีครับสำบายดีทุกท่านสำบายดีตอนนี้บ่ออมกะมายืนอยู่ตรงที่อ่าสี่แยกประตูน้ำเนาะแต่บ่ออมให้มาเบิ่งฝั่งนี้ทุกคนนี่ ก็คือแบบโอ้สวยงามจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะช่วงเวลากลางคืนเนาะ ของเมืองไทยนะทุกคนนี่ก็คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคนนะ บรรยากาศเนาะบรรยากาศล่าสุดนะมอมพามาอัปเดตอ่านักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ ว่าสิหลายไปไหนครับพี่น้องครับมื้อนี้เชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายเด้อครับน้อง ไอ้คืออ่าสกายวอล์กเชื่อมจากอ่าสี่แยกประตูน้ำตรงไปที่อ่า หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อ่าบิ๊กซีนะทุกคนนะบิ๊กซี ราชดำรินะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะท่านผู้ชมเนาะที่เพิ่นมาซื้อของนะครับ อันนี้บอมกะมาอัปเดตช่วงเวลาค่ำๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นหลายนะครับพี่น้องครับเนาะ นี่คือแบบสกายวอล์กที่ สวยงามและก็สะอาดสะอ้างนะท่านผู้ชมนะใครเห็นมาแล้วก็ต้องอ่าถ่ายเก็บไว้เป็นบรรยากาศหรือว่าถ่ายอ่า รูปเนาะที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมาถ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นักท่องเที่ยวเพิ่นจะเดินไปที่อ่าประตูน้ำนะไปเลือกซื้อเสื้อผ้าเนาะอีกคนก็มุ่งหน้าไป หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์บิ๊กซี ถนนราชดำรินะท่านผู้ชมนะ ไปชมภาพบรรยากาศน้ำมอมเบานี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าเวลากลางคืนนะท่านผู้ชมเนาะมอมผ้ามาเบิ่งแล้วเด้อครับนะ คือสวยงามมากๆนะครับผมนะ นี่เป็นเวลากลางคืนนะครับผมนะ โอ้ยครับ สวยงามมากๆนะมื้อนี้คนอาจจะบ่หลายนะครับ มีแต่อ่านักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่นเดิน มาเป็นขบวนขบวนแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ คือแบบเยอะมากๆครับผมนะ มองเห็นแล้วก็ ชื่อว่า ซึ่งนะท่านผู้ชมนะมาทีไรนักท่องเที่ยวก็ไม่เคยแผ่วนะท่านผู้ชมนะ นักท่องเที่ยวเยอะตลอดนะครับผมนะ เยอะมากๆนะ มองกามาอัปเดตให้ เอฟ ซี เนาะได้มาเบิ่ง บรรยากาศช่วงเวลากลางคืนให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ ว่าจะเป็นจังไดนะท่านผู้ชมเนาะ ทุกคนว่าป้าเป็นหยังก็คือถ่ายแต่วังเก่าแล้วนะทุกคนถ่ายสถานที่เก่าแต่ว่านักท่องเที่ยวเพิ่นบ่เก่าเด้อท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเนาะ เห็นแล้วก็ เรียกว่าสวยงามครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็อาจะเป็นพระพิฆเนศนะครับผมนะ พระพิฆเนศกับพระพรหมนะครับผมเนาะสามารถมาขอพรโชคลาภการเงินการงานนะท่านผู้ชมนะใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อคือจากหมออ้อมนะครับเนาะอ้อมบอกขอให้ตัวเองโชคดีประสบความสำเร็จในการงานเด้อสาธุนะครับไป แต่บรรยากาศมาเบิกภาพนี้ครับผมนะ นี่ก็ภาพบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับที่ นักท่องเที่ยวเพิ่นได้เดินทางมา ตรงนี้เนาะ อาจจะโบราณทุกคนแต่ว่าก็ เป็นช่วงๆนะท่านผู้ชมนะ เนาะ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ จุดสำคัญที่สุดก็คือ บริเวณนี้นะท่านผู้ชมที่ ทุกคนมาแล้วก็ต้องถ่ายรูปนะครับ เป็นสถานที่นี้เนาะ โอ้โห คนเยอะนะครับเยอะวันนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เดินมาจาก หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ อันนี้นักท่องเที่ยวกาซิไลครับท่านผู้ชมเนาะเป็นช่วงเวลากลางคืนนะคนไทยเพิ่นก็จะเลิกงานนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหบรรยากาศกลางคืนครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ ที่เพิ่นนำมาได้เลื่อนขึ้นมาเนาะ เบิ่งเด้อครับความสวยงามของเมืองไทยนะครับโน่น คือแบบสวยงามมากๆครับท่านผู้ชมครับสกายวอล์กยาวไปถึงนู่นเลยนะ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับที่เพิ่นเดินขึ้นมาเนาะเป็นขบวนขบวนเลยนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากๆเนาะกล้องอาจจะมืดๆนะท่านผู้ชมนะดูครับ ตัดภาพมาดูมูนี่ครับ อันนี้ก็อาจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่เพิ่นมา ถนนราชดำรินะท่านผู้ชมเนาะที่เพิ่นมาถ่ายคลิปแล้วก็คือ มาเช็คอินบริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะ ตรงไปพุ่นก็จะเป็นอ่า สี่แยกประตูน้ำก็สามารถไปซื้อเสื้อผ้าได้เนาะ นี่เลยครับท่านผู้ชม เพิ่นก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกบริเวณนี้นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับ มาดูมานี่ทุกคนนะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็จะเดินไปเป็นขบวนนะครับผมนะ เนาะ แต่บางคนก็จะเข้าบิ๊กซีนะบางคนก็จะไปตรงที่แยกประตูน้ำนะครับนะ มาเรื่อยๆเลยครับเนาะบ่แผ่วเลยนะครับนักท่องเที่ยว อ่าคนไทยเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่เนาะ ตรงนี้แหละครับนี่ ที่เพิ่นมักมาถ่ายรูปกันนะทุกคนนะ ที่แบบเป็นที่ยอดฮิตมากๆนะทุกคนมาถ่ายรูปก็ต้อง มาบริเวณนี้ครับ คือวิวแบบสวยงามมากๆนะข้างล่างก็จะเป็นอ่าถนนเนาะที่เรารถวิ่งข้างบนก็จะเป็นอ่าสกายวอล์กให้ยืนถ่ายรูปแบบ สวยงามมากๆครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปครับ อ่า คิดว่าดึกปานนี้คนจะบ่หลายนะท่านผู้ชม สุดท้ายคนกะหลายคือเก่าเด้อครับผมนะ เต็มเลยครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นบริเวณอ่า ถนนนะท่านผู้ชมครับ คือแบบโอ้สวยมากๆนะ มาทีไรก็บ่เคยเบื่อนะครับมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ นักท่องเที่ยวมันก็จะเดินมาเป็นขบวนแล้วนะครับผมนะ ก็แบบเยอะมากๆครับ บางคนก็ต้องยืนถ่ายรูปนะครับเพราะว่า เป็นสถานที่ เช็คอินอยู่แล้วนะครับผม ปะเดี๋ยวมาพาไปดูขนาดเนาะ ก็จะได้เดินทางกลับนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็เดินทางมาตรงอ่าที่ บิ๊กซีตรง ราชดำรินะครับ เนาะ มาซื้อสินค้า จับจ่ายใช้สอยนะครับนะ โอ้ยครับ มุมนี่ บอกเลยว่า แสงสีเสียงนี่ครบเลยครับพี่น้องครับกดครับ สวยงามมากๆครับผม นี่แหละครับเมืองไทยไม่เคยหลับไหลนะวิ่งทั้งคืนนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวฝั่งนั้นก็เต็มเลยครับผมนะอ้อมอย่างมากเลยคนเราบอกคนนอก ปะ อ้อมกับพาไปเบิ่งด้านหน้าเนาะ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยอ่ามีเทศกาลหยังครับทุกคนนะถ้ามีเทศกาลหมออมก็ จะได้มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับนะ มาอัปเดตสถานที่เก่าแต่ว่า นักท่องเที่ยวเพิ่นบ่เก่าเด้อครับ มาทุกวันนะนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าประเทศทุกวันครับผมนะ คนก็จะมาเป็นอ่ากลุ่มทัวร์ครับเป็นอ่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ ก็อากาศร้อนมากๆครับวันนี้ <laughs> นี่ก็จะเป็นมุมมากลางคืนครับผม โอ้สวยงามมากๆครับผม ไป โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่อง YouTube บอมเซโนครับสิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเนาะ คลิปนี้ก็คำว่าสำบายดีสวัสดีครับ